ดูที่ข้อสอบข้อนี้เลยสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยทำเนาะดูไปพร้อมกันใครทำได้ใครเคยทำแล้วก็ดูทวนกันอีกทีว่าจริงๆเหตุผลมันคืออะไรเขาเน้นเรื่องอะไรที่เราเรียนกันเรื่องสถานะ มีสาร A และ B สถานะใดตามลำดับ สถานะจะมีอยู่3สถานะครูวันขอใช้ ภาษาอังกฤษควบคู่เพราะเดี๋ยวจะอธิบายอันถัดไปด้วยจะได้ไม่ต้องเขียนเต็มเนาะ ของแข็ง ใช้คำว่า solid นะของแข็งใช้คำว่า solid ขอใช้ตัวย่อต่อไปนี้พูดถึงของแข็งจะใช้ S นะของแข็งจะใช้ S ของเหลวใช้คำว่า liquid Q U I D ต่อไปควรจะใช้ตัว L solid liquid gas ทับศัพท์ค่ะ gas ใช้ตัว G โอเคไหม gas ใช้ตัว G G A S ขอพูดอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะย่อเนาะของแข็งของเหลวแก๊สอันนี้เรื่องนี้มันเน้นหนักอะไรเรื่องนี้ONET ออกมา2ปีแล้วนะ คิดว่าปีนี้จะไม่หนีประมาณนี้หรอกก็คือเรื่องลักษณะของรูปทรงแล้วก็ปริมาตรลักษณะข้อ1สังเกตว่าปริมาตรเนาะปริมาตรก็คือ500อันนี้คือเต็มแต่พอเทใส่ขวด หน้าตาใหม่ปริมาตรมันเหลือน้อยลงแสดงว่า ไม่ใช่ปริมาตรน้อยลงโทษทีรูปทรงเปลี่ยนไปค่ะแสดงว่าอันนี้คือรูปทรงไม่คงที่หรือรูปร่างไม่คงที่โอเคไหมรูปร่างไม่คงที่ แต่ปริมาตรเท่าเดิมอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือลิควิด โอเคนะใครยังจำภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยวควรขออนุญาตใช้ตัวย่อข้างบนเลยจดไว้เลยได้เพราะฉะนั้นรูปร่างไม่คงที่คือลิควิดแต่ตัวนี้ค่ะเน้นหนักออกมา2ปีแล้วก็คือปริมาตรเปลี่ยนตามภาชนะค่ะเน้นไว้เลยตัวนี้คือปริมาตร เปลี่ยนตามภาชนะ ข้อสอบเข้าม.1 ก็จะมีเรื่องนี้เหมือนกันนะปริมาตรเปลี่ยนตามภาชนะ หมายความว่าถ้ามันอยู่ในภาชนะอันใหญ่มันก็เท่ากับภาชนะเปลี่ยนตามแบบไหนสังเกตนะอันแรกคือ500ลูกบาศก์เซน500นะ พอใส่อันที่ใหญ่ขึ้นจาก500มันเปลี่ยนเป็น800ได้ค่ะนี่คือลักษณะเฉพาะของแก๊สโอเคไหมจำให้ขึ้นใจเลยเนาะลักษณะจริงๆก็ไม่ต้องจำหรอกรู้ว่ามันฟุ้งกระจายเนาะ ลักษณะเฉพาะของแก๊สอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็น800ค่ะโอเคไหมอีกอันก็จะเปลี่ยนไปเป็น 1,000 นี่คือลักษณะเฉพาะของแก๊ส2ตัว liquid กับแก๊สก็คือของเหลวกับแก๊สตาม ลำดับระวังนะข้อสอบวิทย์ขอตามลำดับค่ะตอบ A ก่อนแล้วค่อย B เน้นย้ำนะ A แล้วค่อย B ต้องตามลำดับอันนี้ที่เด็กผิดกันเยอะเลย ข้อนี้สบายสบายเลย